ช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแนวทางหวยฮานอยไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่หวยลาวพัฒนางวดประจำวัน วันนี้วันอะไรอะ วันพุธนะคะวันพุธ วันนี้วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เดือนกันยายน สองห้าหกห้านะคะ สวัสดีทุกคนนะคะก่อนที่จะมารับชมแนวทางก็มารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้องจ๋าทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะมารับชมเลขจุดธูปเนาะเรามา ดูเลขตารางรายวันกันก่อนนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้จะไปอบรมอบรมตอนช่วงสองทุ่มแต่ก็ต้องออกจากบ้านประมาณห้าโมง หกโมงห้าโมงหกโมงบ้านเราน่ะก็เลยต้องจุดธูปไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้าเรามาดูเลขตารางรายวันกันดีกว่าเนาะตารางรายเวนของงวดประจำวัน พุธที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยายนสวัสดีค่ะพี่ระวีขอบคุณนะคะที่ เข้ามาให้กำลังใจหมวยนะคะวันนี้เลขตาเวนนะคะเลขตาเวนนะคะเลขตารางเลขตาเวนนะคะก็เลขศูนย์เลขแปด เลขสี่ เลขหกเลขห้าเลขหนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ระวี พี่ระวีสบายดีเนาะ ส่วนเน้นเจาะก็ไปที่เลขสี่กับเลขห้านะจ๊ะหมวยยุ่งยุ่งเพราะว่าหมวยจะเปิดร้านขายกับข้าวช่วงนี้ยุ่งมากเลย ลงคลิปก็ไม่ได้ลงทุกวันดูตา สามีตกงานสามเดือนแล้ว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ตัวที่ชอบก็ห้าสามสามห้ากับห้าหนึ่งนะคะส่วนสี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปดตัวที่ชอบก็สี่แปดกับสี่สามนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันนะคะชุดกันไปที่หนึ่งสาม หนึ่งหก แปดศูนย์ ห้าเก้าอย่าลืมกลับหัวเป็นห้าหกเนาะอันนี้ก็อย่าลืมกลับหัวเป็นหนึ่งเก้า อะไรที่เป็นเลขห้ากับเลขไอเลขเก้ากับเลขหกอย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องเด้อตัวที่ชอบก็หนึ่งสามกับแปดศูนย์นะคะ หมวยจะขายกับข้าวแต่ว่า จะขายเป็นไก่ทอดแล้วก็ข้าวผสมของ คน ที่นี่กินน่ะดัดแปลงเป็นของคนที่นี่นิยมกินกันแล้วก็จะทำหมี่ ทำหมี่ขายไม่รู้จะขาย ขายทันไหมเพราะว่าทำคนเดียว คุณสาก็ทำไม่เป็นหรอก เอาที่ตัวเองไหวนั่นแหละไม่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 มีรายได้มีแต่รายจ่ายโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องหาอะไรทำแล้ว สามเดือนแล้ว มาเรามารับชมเลขสามตัวกันดีกว่าสามตัวก็คือห้าเจ็ดเก้านะคะที่ชอบวันนี้นะคะคำนวณออกมานะคะห้าเจ็ด เก้าแปดนะคะอย่าลืมกลับหัวเด้อเป็น ห้าเจ็ดหกแปดนะ อุ้ย ฝั่งนี้ แบบนี้เนาะอย่าลืมกลับหัวนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เรามารุ้น ลูกนะเหรอ ลูกหมวยมีสองคนแต่ว่าพวกหมวยขายช่วงช่วงเย็น ช่วงเช้า มีคนขายแล้วเท่าแก่เลยให้ไปขายช่วงเย็น จะเริ่มสวัสดีจ้าน้องเปียจ๋าสวัสดีค่ะป่าชาติ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะบ่ถิ่มกันเนาะ จึงไร ขนาดบ่ได้ไปหากันยังบ่ถิ่มบ่ปากันซึ่งแฮงไร เดี๋ยวให้ลงโตกันเนอะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปอบรม นั่งฟังภาษาบ้านเขาแล้วฟังบ่ฮู้เรื่องเขาสินั่งเหงานอนเด้อบัดนี้ อบรมเหมือนกับเราขึ้นเวที YouTube นั่นแหละนั่งฟังเขา อ่าอบรมวิธีการแบบคล้ายๆกับว่าเราต้องมีบัตร บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนว่าเราเข้าไปอบรมผ่านแบบคุณเปิดร้านได้คุณสามารถเปิดร้านได้แต่เวลามาตรวจมาเช็คอะไรคุณก็เอาใบใบที่ว่าคุณเคยอบรมนี้ให้พนักงานที่ว่าเขามาตรวจเช็คร้านน่ะเหมือนกับว่าเราไปเปิดบัญชีว่าเออฉันจะเปิดร้านขายของแล้วนะอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ต้องฉีดยา ฉีดยาของคนประเภทขายของเลยเมื่อก่อนที่เคยเปิดอ่าสิบกว่าปีคืนหลังน่ะไม่ได้ไม่มีไม่มีกฎระเบียบแบบนี้เด้ แต่ทุกวันนี้มันมีกฎระเบียบแบบนี้ว่าสั้นเท่าแก่บอกให้ลงไปที่บ้านเท่าแก่เย็นนี้ก็เลยต้องมาขึ้นเวทีก่อนวันนี้ ส่วน <coughs> สวัสดีจ้ะน้องสโหน ลูกสาวเพิ่นกับผู้งามคักเนาะ เป็นสาวแล้วสาวสองปีมันนะ ว่าสิเอาอันเลขอายุลูกสาวน้องสโหนมามาเล่นหวยแต่มันออกอีหลีนะวันนั้นน่ะออกสองสองอยู่นะน้องสโหน แต่กับบ่ได้เล่นดอก เพราะยงยงเล่นทิปเอา ของงวดที่แล้วหกศูนย์นะเนาะถ้าใครกลับหัวเป็นหกอันเก้าศูนย์กะถ้าใครปีนเอาก็ได้อยู่ดีสรุปว่างวดที่แล้วนะเลขทูบกับบ่เข้าแต่ว่างวดนี้นะเลขทูบเราก็ตามอันเก่านำเด้อพี่น้องเด้อที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบ สิบเก้าสิบแปด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ เอ๊ะ วันนี้มันวันพุธแล้วนะ วันพุธที่สิบสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดพุธพฤหัสศุกร์วันที่สิบเจ็ด จันทร์ที่สิบเจ็ดอันนี้นะ ลืมเขียน อ้าว ที่รักมาด้วยเหรอที่รักอยู่ไหนจ๊ะสบายดีมีแฮงทุกท่านครับพี่น้อง โอ้ยที่รักข่อยมาหา อย่าลืมตามตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อท่านที่เข้ามารับชมย้อนหลังเนาะของวันที่สิบเจ็ดกันยาที่จุดนั้นน่ะมันก็จะมีเลข ใจละลายใจละลอย ที่รักเข้ามาในไร่ใจละลายเขียนผิดเขียนถูก ส่วนเลขทูปวันนี้นะจ๊ะโอ้ยมันมัน มันจุดได้ตัวที่แอดให้อยู่เด้นี่ หกห้า มึงสิเป้าให้มันไวๆนี่จักนาทีแล้วแปดนาที แปดห้าเจ็ด อย่านะอย่านะอย่าว่าจังสั้นนะ ถ้าเป็นห้าเจ็ดนี่วันนี้ห้าเจ็ดต้องเข้าแน่เลยห้าเจ็ดเจ็ดห้าเข้าแน่วันนี้ ช่วยเป่าให้มันลงเร็วๆ <laughs> อันนี้คือค่อยเขียนไว้ให้แล้วนะ สามตัวห้าเจ็ดเก้าแต่มากลับให้ห้าเจ็ดหก ไว้มันสิมาเป็น เลขจุดจรึมจะเริ่มเจิมเจิมจังไรเนี่ยบัดนี้อืมเลขเจ็ดเด้อพี่น้องเจ็ดห้าหกพะนะ ว้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดหก สำบายดีสุภูสุคนนะพี่น้องเด้อ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้อง เจ็ดหกห้าเม่นแล้วเม่นแล้ว แม่นเจ็ดหรือสามละบัดนี้เมืองเป่าซอยก่อน มาทรงเป็นคือเลขสามแท้บัดนี้ ธูปแตกอีกต่างหาก เอ้าแตกครึ่ง เลขสามพี่น้อง พี่นาวี love you ว่าซั่น love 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 จากพี่เท่าซิ่งนะคะ love พี่รายูพี่พี่ราวีนะคะพี่รายูว่าซั่นเอาดินกระพันกันเนาะพี่น้อง ตอนแรกเบิ่งคือเลขเจ็ดนะทีนี้มันเป็นเป็นเลขสามแล้ว ของพี่ชาติใกล้จะครบยังใกล้จะผ่านยัง อยากจะไลฟ์สดตอนที่อบรมให้พี่น้องดูได้เนาะว่าอบรมทางบ้านเขามันเป็นแนวใด อบรมถ้าแม่นบ้านเฮาก็เปรียบเทียบว่าอบรมกระทรวงกระทรวงอันออยบ่อีหยังบ่ฮู้เรื่องเว้าบ่เป็นลืมแล้วอันสิว่ากะเดะเด้อ อีกโดน จริงหรือเปล่าเลิฟมวยที่สุดในจักรวาลโลกของผึ้งใช่ไหม สามว่าซั่น สามห้าหกอ้าวสามห้าห้าสามกับเป็นตามาเด้อพี่น้องเด้อนะสูตรที่คอยให้ผู้ดีนะหาสามสามห้าแล้วก็ร้านที่จะไปเปิดนี่นะร้านที่จะไปเปิดทำการขายมี แล้วก็ขายข้าว ไก่ทอดนะซิโลมะก็คือ พริกเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเปิดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะว่าจะขายอะไรที่ไหนยังไงเนาะ เบอร์ร้านน่ะสามสิบห้า ฟาดบึ้มบึ้มเลยพี่น้อง เบอร์ร้านที่จะไปเปิดขายกับข้าวนะสามสิบห้านะคะ เลขสามนะคะสรุปว่าเป็นเลขสามสามห้าหก กับหัวเด้อ สามห้าเก้า แต่แอฝาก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  ฝากนะอันนี้คือฝาก ที่ชอบวันนี้คือ เลขของ อายุย่า อายุคุณย่า แปดปีเนาะแกเสียไปแล้วแปดปีตอนที่แกเสียก็คืออายุเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสิบเก้าตอนแกเสียเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้แปดปีก็เป็นเจ็ดสิบเก้าฝากนะนี่คือเลขฝากนะ แล้ววันนี้ นับแบบจีนเป็นเดือนแปด วันที่ยี่สิบหก ครบแปดปี ก็คือแปดสอง สองหก หกแปด อันนี้ก็คือกลับหัวก็คือสองเก้า เก้าแปด ฝากไว้รับพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเทื่อย่าข่อยให้โชคเนาะ ปัดเทื่อย่าข่อยให้โชคเนาะมื้อนี้ครบรอบที่แกเสียไป เก้าไอ้แปดปีกะเป็นเจ็ดสิบเก้าตอนที่แกเสียกะเจ็ดสิบเอ็ด วันนี้วันที่ยี่สิบหกนับแบบจีนนะ เดือนแปด กะ สองแปด สองหก อันหกแปดนี่คือนับเอาออกมาแยกให้สิเนาะก็แล้วแต่เนาะ เผื่อย่าแกให้โชครับไว้พิจารณาอันนี้ อันนี้คือฝั่งนี้คือเลขเลขย่า เลขแม่ย่า เผื่อแกให้โชค ฝั่งนี้คือเลขจุดเนาะอันนี้จุดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดก็คือของวันจันทร์ เอ๊ะ วันจันทร์มันจะเป็นสิบสิบเจ็ดได้จังไหน ค่อยนับผิดหรือเปล่านี่ อ้าว วันจันทร์มันจะเป็นสิบสิบเจ็ดได้จังไหนวันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้ามั้ง วันที่สิบเก้าเขียนผิดโอ้เขียนผิดสิบเก้า สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะสิบเก้าวันที่สิบเก้าวันจันทร์ที่สิบเก้า <laughs> เปียจ๋าสวัสดีค่ะ จากพี่ละวีจัดเลยจ้ะยาย ขออนุญาตเอิ้นหมอชาติ นะคะอุ้ย แนมบ่ทันแนมบ่เห็น เห็นเห็นยังก็ เลขร้านนี่ยังร้านค้าจะขายกับข้าวร้านที่จะขายกับข้าวเบอร์ร้านเบอร์ร้านที่จะขายที่จะไปขายกับข้าวนะคะเบอร์ร้านที่จะไปขายกับข้าวในเร็วๆนี้น่าจะเป็นต้นเดือนหน้า อันนี้เบอร์ร้าน อ่ะมันหลายมันหลายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะรับพิจารณาจะชอบเนาะเผื่อว่าร้านที่แอดมินจะไปทำกับข้าวขายเผื่อให้โชคมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับที่เราจุดธูปเนาะเบอร์ร้านสามสิบห้านะคะ อันนี้เลขจุดธูปให้กับสามห้าหกอันนี้ก็ตีหัวกลับตีลังกาให้ก็เป็นสามห้าเก้า เก้าห้าสามหกห้า สามใบสั้นเนาะส่วนอันนี้น่ะเลขแม่ย่ามื้อนี้แล้วครบเจ็ดสิบเก้าปีตอนที่เราเสียน่ะเจ็ดสิบเอ็ด แล้วมื้อนี้นับแบบเป็นวันเดือนปีพศของคนจีน มันเป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนแปด แกเสียไปแล้วแปดปี ก็เลยแยกให้เป็นแบบคิดให้น่ะสองแปดสองหกหกแปด แล้วก็กลับหัวตีลังกาให้สองเก้า กับเก้าแปดเนาะรับไว้พิจารณาเนาะพี่น้องเนาะส่วนเลขที่คำนวณให้มื้อนี้เนาะเลขตารางรายเว้นก็มีเลขศูนย์เลขแปดเลขสี่เลขหกเลขห้าเลขหนึ่งเนาะสุดกันกับหนึ่งสามหนึ่งหกอ่าตีลังกาให้ปิ้นหัวให้เป็นหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ห้าเก้า ปิ้นหัวให้เป็นห้าหกเนาะแล้วก็แปดศูนย์แต่เลขที่แอดมักกันนะแปดศูนย์กับหนึ่งสามส่วนเลขเน้นเจาะก็มีเลขสี่กับเลขห้าก็มีสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่สามห้าสามสี่แปดห้าเจ็ดเลขที่แอดมักกะหาหนึ่งกับหาสามเนาะพี่น้องอย่าลืมไปกลับเด้อตับสิแตกเด้ถ้าบ่ไปกลับนะส่วนเลขอันเลขสี่ก็มักสี่สามกับสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิมีเสียงเอฟเฟกต์นี่เนาะเพราะว่าข้างบ้านเขาเลี้ยงหมาเนาะพี่น้องเนาะก็ มันก็สิเอฟเฟกต์หลายในจังหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสามตัวเอ็ดอันเขียนให้ก็มีเลขห้าเจ็ดเก้าแต่กลับตีลังกาหัวปีนหัวให้ก็ห้าเจ็ดหกเนาะ ส่วนเลขสี่ตัวก็ห้าเจ็ดเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะกลับหัวให้ปีนหัวให้ก็เลยเขียนเป็นห้าเจ็ดหกแปดว่าสั้น รับไว้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อแคปไว้เด้อแคปไว้เด้อมักตัวใดก็จัดไปแต่ที่ข่อยมักนี่นะข่อยสิมักตัวนี้เลขล้านข่อยอธิษฐานอยู่ถ้าแม่น ถ้าแม่นข่อยสิ เปิดร้านและเฮงๆแบบขายดิบขายดีให้ข่อยถูกนี่เด้อว่าซั่นข่อยสินำไปฮอดตำไทยพุ่นล่ะเด้อเลขตัวนี้นะข่อยสินำไปฮอดตำไทยเพราะว่ามันจะเป็นอ่าที่ทำมาหากินใหม่ข่อยก็ว่าได้อาจจะเป็นเส้นทางใหม่ที่สิได้พาพี่กวางไปค้าขายขายแนวอยู่แนวกินเนาะเพราะว่าเพิ่นตกงานมาสามเดือนแล้ว หาสมัครงานอ้อมทีบก็บ่มีผู้ใดเอาเราก็อายุหลายแล้วก็บ่ตีเราดอกข่อยก็เลยว่าสิสู้อีกจักตั้งว่าซั่น เลยสิพาเราไปขายกับข้าวเจ้าของก็พอมีฝีมืออยู่เนาะก็จัดไปพะนะ ส่วนอันนี้เลขยาเด้อพี่น้องเด้อเอาเลขจุดอันพากันแคปไว้ไหมพี่น้องเลขจุดก็ห้า ไอ้สามห้าหกว่าซั่นเด้อสามห้าหกแคปไว้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผู้ใดเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ข่อยก็ขอให้โชคดีมีแฮงทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่ความโชคดีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เฮงเฮงรวยๆเนาะบ่เลขอัน เลขยากะเลข ธูปนี่ละเลขธูปก็ตรงกับเลขร้านที่ข่อยสิไปเปิดนี่ละต้องออกแน่นอนเลยข่อยว่า โอเคเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมสั่นมากระดิ่งให้ข่อยเด้อกดนิ้วโป้คือสินะแม่พี่น้องกดฟรีเด้อกดฟรีบ่ได้เสียหายอิหยังแค่เอามือไปกดอันนิ้วโป้ที่เขาสิชี้ขึ้นข้างเทิงจังซี่นะพี่น้องกดให้ข่อยนี่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเพราะว่าข่อยก็มามาจุดอันเลขอันฟรีให้พี่น้องเนาะ แต่ว่านี่นะข่อยมักมักขนาดอยู่ว่ามันเป็นเบอร์ล้าน ถ้าผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันแต่พูดถึงว่าน่ะตามไปตั้งแต่ฮานอยเด้อพี่น้องอันนี้นะข่อยกระซิบบอกคือสิบ่มีผู้ใดได้ยินเสียงดังดอกเนาะตามไปแต่ฮานอยเลยเด้อพี่น้องเด้อสามห้าห้าสามนี่มักหลาย อันของยานี่ก็สองสอง อันแปดสองหกนี่ก็ตามโลดพี่น้องแปดสองหกหกสองแปดตามโลดเด้อตามไปตั้งแต่ฮานอยเลยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อย่าข่อยให้โชคมื้อนี้นะ เพราะว่าฮอดขวบเรา ฮอดขวบเราเสียเราสิมักให้โชค อันแต่ปกติข้อยสิตามตัวนี้ แต่มื้อนี้ข้อยขอแล้วนะตัวนี้ข้อยขอแล้วว่าขอทุนไปเปิดร้านขายกับข้าวในว่าซั่นข้อยขอย่าข้อยกับอันนี้แหละข้อยขอเจ้าที่ทางร้านที่ว่าสิไปเปิดขายนะ อืมพี่น้องคันแม่นได้จั่งใดก็ อนุโมทนานำเด้อถ้าผู้ใดบุญถึงคือข้อยข้อยสิพาเจ้าบุญถึงบ่บุล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังข่อยลายบ้าเด้อพี่น้องเด้อ แคปกันไว้แล้วเนาะอะ ให้แคปอีกรอบหนึ่ง เมื่อคืนนี่ก็สิเว้าความฝันให้ฟังเนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่า ได้ไปเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะแม่หลายหลายเต็มเต็มข้างกันห้วยว่าซั่น หลายให้ข่อยเก็บมาหม้อหนึ่งนี่ล่ะ คิดอยากแกงกินก็เลยเก็บมาหน่อยๆหนึ่งบ่เก็บหลายดอกบ่โลภเอาพอได้กินว่าซั่นในความฝันนี่นั่นนะ เอาไปแปลความฝันเนาะกันเอาเองเด้อบัดนี้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อจ้าพี่น้องจ้าเอาพากันแคปไว้เด้อแคปไว้เด้อเฮงๆรวยๆเด้อตามไปตั้งแต่ฮานอยเด้อพี่น้องยังทันอยู่ น้อยซีฮานอยนั่นน่ะ อ่าเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะ ตามไปถึงตามลาวเลยเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อโอเคนะจ๊ะคลิปนี้ก็แอดมินก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีโชคดีมีชัยทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ